3 เหตุผลที่ทำไมถึงต้องนำรถเข้าศูนย์บริการ isuzu สวัสดีค่ะ แอนนี่สติธรทองคำเลขาศูนย์บริการ คลิปนี้เราจะพาไปดู 3 เหตุผลที่ทำไมถึงต้องนำรถเข้าศูนย์บริการจึงกงเฮงอีซูซุสาขาแก่งคอย ไปดูกันเลยค่ะ ช่างคะ ขอ 3 เหตุผลค่ะ ว่าทำไมถึงต้องนำรถเข้าศูนย์บริการจึงกงเฮงอีซูซุสาขาแก่งคอยคะ
1. ที่ศูนย์บริการของเรา มีช่างผู้ชำนาญการผ่านการอบรมรถ isuzu ทุกรุ่น รวมถึงมีเครื่องมือพิเศษพร้อมใช้งานและบริการลูกค้า 2. มีอะไหล่แท้มาตรฐาน และมีการรับประกันคุณภาพทุกชิ้น และข้อสำคัญข้อที่ 3 รถที่เข้าใช้บริการมีการรับประกันการซ่อม 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร
บริการดีที่คนสระบุรีไว้ใจ จึงกงเฮงอีซูซุแก่งคอย รู้ 3 สาเหตุอย่างนี้แล้ว อย่าลืมนำรถมาใช้บริการที่ศูนย์บริการจึงกงเฮงอีซูซุสาขาแก่งคอยกันเยอะนะคะ ศูนย์บริการของเรามีทั้งงานบริการและงานประกันทำสี เราพร้อมยินดีให้คำปรึกษาและบริการลูกค้าอย่างจริงใจ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย